สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำกายภาพบำบัดหลังจากการได้รับการฉายรังสี หรือการให้เคมีบำบัดในผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านม ที่อาจจะมีผลข้างเคียง เช่น ภาวะข้อไหล่ติด มีอาการแขนบวม หรือมีภาวะเหนื่อยง่าย โดยวันนี้เราจะมาแชร์การทำกายภาพบำบัดเพื่อเพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ ลดอาการบวมของแขน เพิ่มการขยายตัวของปอด และป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆกันค่ะ การจัดท่าทางผู้ป่วยให้เหมาะสม 1. ให้ยืนหลังตรง และไม่ยืนห่อไหล่ 2. หากผู้ป่วยอยู่ในท่านอน ให้จัดท่าวางแขนให้สูงกว่าระดับหัวใจเพื่อป้องกันการบวม 3. งดยกของหนัก 4. หลีกเลี่ยงการนอนตะแคงทับของแขนข้างที่มีปัญหาค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อแขนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดอาการบวม ท่าที่ 1 ท่าไต่กำแพงยกแขนขึ้น หันหน้าเข้าหากำแพง เอามือไต่กำแพง และดันตัวให้ชิด ท่าที่ 2 ท่ากางแขน ให้กางแขนออกทางด้านข้าง และกางแขนขึ้นเหนือศีรษะ ท่าที่ 3 ท่ากางศอกและหุบศอก ให้นำมือประสานไว้บริเวณท้ายทอย จากนั้นกางศอกให้ได้กว้างที่สุดเท่าที่จะทำได้สลับกับการหุบศอกค่ะ 4. ท่าหมุนหัวไหล่ ให้นำมือสองข้างจับหัวไหล่และหมุนศอกมาทางด้านหน้า สลับกับหมุนศอกไปทางด้านหลังค่ะ ท่าที่ 5 ท่าเอามือไขว้หลัง ให้นำแขนข้างที่มีปัญหาไขว้เอวไปทางด้านหลัง มือจับปลายผ้าไว้ และใช้มืออีกข้าง ดึงปลายผ้าขึ้นค่ะ โดยการออกกำลังกายทั้งหมดนี้ให้เคลื่อนไหวในช่วงที่รู้สึกตึง และไม่เจ็บ เคลื่อนไหวช้าๆ และไม่เหวี่ยงแขน และไม่ยกบ่าขึ้นขณะยกแขนหรือกางแขนค่ะ ทั้งหมดนี้จะช่วยป้องกันภาวะข้อไหล่ติด เพิ่มองศาการเคลื่อนไหวของข้อไหล่ ลดโอกาสการบวมของแขน และลดการเกิดพังผืดบริเวณที่ได้รับการฉายรังสีค่ะ การบริหารกล้ามเนื้อแขนเพื่อเพิ่มความแข็งแรงและลดอาการบวม ท่าที่ 1 กำมือสลับกับแบมือค่ะ ท่าที่ 2 กระดกข้อมือขึ้นลง ท่าที่ 3 งอศอกและเหยียดศอกค่ะ ท่าที่ 4 ยกแขนขึ้นและค่อยๆวางลงค่ะ การฝึกหายใจมีวิธีดังนี้ค่ะ ท่าที่ 1 หายใจเข้าท้องพอง หายใจออกท้องแฟบค่ะ ท่าที่ 2 หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกค่อยๆวางแขนลงค่ะ โดยขณะที่เราฝึกหายใจไม่ควรหายใจเร็วเกินไป และไม่ยกอกขึ้นลงขณะหายใจ ในกรณีที่ผู้ป่วยมีแผลผ่าตัดบริเวณอกหรือหน้าท้อง ให้นำผ้าหรือหมอนมาประคองบนบริเวณแผลผ่าตัด ก่อนทำการฝึกไอ เพื่อลดแรงสั่นสะเทือนของแผลค่ะ การฝึกไอ เราจะหายใจเข้าและกั้นหายใจนับ 1 2 3 และหายใจออกไอออกมาอย่างเร็วและแรงค่ะ ต่อไปจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของหัวใจ เช่น การเดินเร็ว การวิ่ง หรือการปั่นจักรยาน โดยทั้งหมดนี้เราจะเริ่มจากเบาๆ และค่อยๆ เพิ่มระยะเวลาหรือความเร็วตามความเหมาะสม แบบไม่เหนื่อยเกินไป หากมีอาการเหนื่อยมากขึ้น แน่นหน้าอก หรือแขนบวมมากขึ้น หรือมีอาการผิดปกติใดๆ ให้งดออกกำลังกายก่อนนะคะ สุดท้ายแล้วผู้ป่วยโรคมะเร็งเต้านมที่ได้รับการรักษาแล้ว สามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ ไม่ต้องมีความกังวลนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข หากมีข้อสงสัยอะไรสามารถย้อนกลับมาดูคลิปของเราได้ หรือดูข้อมูลได้ที่ทางเพจโรงพยาบาลรามคำแหง 2 ค่ะ